สิ่งที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการศึกษาสงครามคราวเสียกรุงปี 2310 เนี่ย เราไม่ค่อยทำในเชิงยุทธศาสตร์เท่าไหร่ ซึ่งการศึกษาประวัติศาสตร์สงครามเนี่ยยุทธศาสตร์ถือเป็นหัวใจ นะฮะและการรบกันเนี่ยมันไม่เคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์สงครามไทยรบพม่าที่มันจะรบต่อเนื่องถึง 14 เดือน เหตุปัจจัยอันนำมาซึ่งการศึกษาและตีแผ่ภาพสงครามเสียกรุงเนี่ย เป็นผลจากการไปอ่านพงศาวดารฉบับราชวงศ์คองวงในครั้งนั้นเนี่ยเป็นความเมตตาของท่านอาจารย์เดวิดเคไว ท่านเป็น อะไรฮะเป็น advisor ของผมนะและพอผมรู้ว่าผมเรียนภาษาพม่าด้วยนะและรู้ว่าผมมีความสนใจท่านก็เอา พงศาวดารฉบับราชวงศ์คองบอง ในตอนที่เป็นตอน สงคราม คราวเสียกรุงเนี่ยนะครับครั้งหลังคือ 2310 เนี่ย ที่ท่านแปลชนิดคำต่อคำเลยนะฮะเอามาให้ผมอ่านในขณะที่พระพงศาวดารของเรา อย่างเช่นฉบับ พันจันทนุมาตรนะฮะ ลงมาถึงสมเด็จพระพนรัตน์นะลงมาถึงฉบับพระหัตถเลขาเนี่ย จะพูดถึงสงครามคราวเสียกรุงเนี่ยอย่าง ค่อนข้าง ไม่ลงรายละเอียดมาก ไม่ลงรายละเอียดมากยกเว้นกรณีเดียวนะฮะที่สมเด็จพระพนรัตน์และพระหัตถเลขาลงรายละเอียด อย่างอัศจรรย์มากคือศึกบางระจันซึ่งก็เข้าใจได้มันอาจจะเป็นความทรงจำที่เราไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่ แต่สำหรับของพม่าเนี่ยครั้งนี้คือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การทำสงครามนอกจากพม่าจะเขียนเรื่องนี้ลงในพงศาวดารอย่างเช่นฉบับ หอแก้วก่อนนะฮะแล้วมาในฉบับราชวงศ์โคมโบง ในสมัยหลังลงมานะฮะ ยังมีการเขียนวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติพระเจ้ามังละหรือเซงพยูเชง ภายใต้ชื่อ โยธยาในโมโกง คำว่าโยธยาในโมโกงเนี่ยถ้าจะแปลอย่างง่ายๆคือโยธยาพ่ายซึ่งเป็นคล้ายๆวรรณกรรมคล้ายๆกับลิลิต ว่าด้วยสงครามครั้งนี้โดยเฉพาะและของผมมันลงรายละเอียดมากเลยนะพม่ายกกองทัพมายังไงตีหัวเมืองยังไงเข้ามาล้อมกรุงยังไงล้อมอยู่ทีแรกที่ไหนและกระจายกำลังเข้าล้อมกรุงที่เป็นลักษณะไหนจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรเข้ารบ นะฮะและสิ่งที่พม่าบ่นตลอดเวลาเลยก็คือว่าแม่น้ำกว้างมาก นะฮะและเราเนี่ยยิงปืนป้องกันกรุงเนี่ยอย่าง คล้ายๆกับถี่ยิบนะจนกระทั่งพม่ายากแก่การเข้าตีนะเพราะนั้นรูปของสงครามเนี่ยมันจึงเป็นรูปของสงครามป้อมค่ายประชิดเป็นหลัก การจะทำความเข้าใจสงคราม ปี 2309 2310 เนี่ยนะฮะ ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีสงครามใหญ่มาก่อน คือ 2303 ในศึกอลองพญา เพราะนั้นศึกอลองพญานั้นเนี่ยเป็นปฐมบท ที่ทำให้ผู้นำอยุธยานั้นเนี่ย ตระหนักรู้ ถึงสงครามขนาดใหญ่ ที่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเตรียมการตั้งรับอย่างไร เพราะในคราวศึกอลองพญาเนี่ยเราปล่อยให้พม่านั้นเนี่ยเข้ามาตั้งทัพที่วัดหน้าพระเมรุนะฮะแล้วก็ก่อหอปืนเอาปืนยิงเข้าไปถมพระบรมมหาราชวังซึ่งตอนนั้นเนี่ยย้ายออกมาอยู่ทางด้านท้ายสนม นะฮะอย่างเช่นพระที่นั่งบรรยงรัตนาถอะไรในแถบทางด้านนั้น พอเรามีประสบการณ์มาก่อนแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเตรียมการรบพม่าเนี่ยเราเตรียมการรบเป็นแบบลักษณะสงครามป้อมค่ายประชิด นะฮะคือเราจะป้องกันตัวพระนครเนี่ย ไม่ให้มันบอบช้ำ หรือให้บอบช้ำน้อยที่สุดคือต่างก็ปลูกค่ายแล้วก็ยิงปืนสาดใส่กัน อาจจะมีบ้างที่ออกมาในรูปสงครามกลางแปลง คือเอาทหารเนี่ยเข้ารบกัน ในทุ่งนะฮะแต่ บ่อยครั้งจะเป็นรูปของสงครามเชิงป้อมค่ายประชิดมากกว่านั่นหมายความว่าต้องไม่ให้พม่าเนี่ยมาตั้งค่ายอยู่ ริมคูพระนคร อย่างเช่นวัดมณฑปวัดสามวิหารวัดท่ากาล้องหรือวัดชัยวัฒนารามเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไปสร้างค่ายใหญ่ ประมาณเหมือนเมืองนะฮะเมืองย่อมๆเนี่ยล้อมกรุงพระนครศรีอยุธยาไว้หมดเลยและการรบเนี่ยก็เป็นลักษณะของการประวิงเวลา ไม่ให้พม่าเนี่ยเข้ามา ทำความบอบช้ำให้กับเรา และให้พม่านั้นเนี่ยต้องตั้งทัพอยู่เป็นระยะเวลานาน ที่เราทำการรบอย่างนี้เนี่ยเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยนะกับการรบกับพม่าเนี่ยเรามียุทธศาสตร์หลักอยู่ยุทธศาสตร์เดียว คือยุทธศาสตร์การใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึกแล้วเก็บพม่าไว้ จนกระทั่งถึงฤดูน้ำหลาก พอฤดูน้ำหลากเนี่ยพม่าก็จะถอนทัพแล้วเราก็จะยกทัพตามตีนะเราใช้ยุทธศาสตร์นี้เนี่ยได้ผลมาโดยตลอดคือภายใน 5-10 วันเนี่ยรอบอยุธยาเนี่ยจะกลายเป็นทะเลสาบทั่วหมดเลยพม่าเนี่ยต้องเอาช้างเอาม้าเนี่ยขึ้นเนินหมดแล้วพม่าก็ต่อแพ ซึ่งครั้งนี้พม่าเตรียมตัวมาดีนะต่อแพลงมาจากทางเชียงใหม่ทางอะไรซึ่งมันมีเมืองที่เป็นเมืองที่ back up ทางด้านยุทโธปกรณ์ อันนี้เป็นสิ่งที่เหนือคาดของนักการทหารอยุธยา ตัวปัจจัยที่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญของการรบกันในครั้งนี้เนี่ยคือเราไปให้การสนับสนุนพวกมอญ และเราก็ให้การช่วยเหลือกับมอญเนี่ยมาตั้งแต่ยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้ว ลักษณะการรบของพม่าเนี่ยเข้ามาในรูปของคีมหนีบคือทัพหลักเนี่ยทางหนึ่งเนี่ยลงมาทางเส้นเชียงใหม่ นะฮะพม่าเรียกเส้นเชียงใหม่ นะฮะ แล้วก็เอาทัพเนี่ยหลากลงมาทางเหนือพูดง่ายๆ ทัพอีกทัพหนึ่งเนี่ยเข้าอันนี้ เดินตามรอยของเส้นทางของพระเจ้าอลองพญาเข้ามาทางด่านสิงขร ด่านสิงขรเนี่ยคือเส้นที่เชื่อม มริตนาวศรีมาออกเมืองกุยเมืองปราณ ขึ้นมาทางเพชรบุรีราชบุรีการเข้าทางเส้นนี้เนี่ยบางทีมันกระจายกำลัง ด้วย กำลังเป็นทัพเรือส่วนหนึ่งก็ขึ้นมาทางบางกอก และทัพอันนี้เนี่ยจะไปตั้งทัพอยู่ที่ศรีกก ทัพที่มาทางเหนือเนี่ยจะตั้งทัพอยู่ที่ปากน้ำประสบ แล้วก็ค่อย ลงมาที่โพธิ์สามต้น อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ รัชกาลรัชกาลที่ 5 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย ได้พูดถึงถ้าไปตามอ่านหนังสือ เล่ม ล่าสุดของผมเล่มหนึ่งเนี่ยคือจาก ศึกบางกุ้งถึงศึกอาแซบุนกี้เนี่ยผมได้พูดเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนมากต่อมาหลังจากเราเสียกรุงแล้วเนี่ยพม่าพยายามจะใช้ยุทธศาสตร์เดียวกันนี้อีก เพราะมันเป็นยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จไงล่ะเมื่อพม่าไม่ถอยเนี่ย สิ่งที่มันเกิดกับอยุธยาอันดับต้นเลยเนี่ยคือการขาดเสบียงนี่ภาวะของการขาดเสบียงเนี่ยมันเกิดจากการที่พอมันเกิดศึกใหญ่อย่างนี้เนี่ย ผู้คนเนี่ยมีทางเลือกสองสามทางนะ หนึ่งหนีเข้าป่า สองตั้งเป็นซ่องหรือเป็นชุมนุมของตัวเอง เพื่อจะป้องกันตัวเราอาจจะบอกว่าบ้านบางระจันก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนี้ก็ได้สามหนีมาอยู่ ในรั้วกำแพงเมือง ทีนี้คนมันก็อพยพเข้ามาเยอะมาก เสบียงที่เตรียมไว้เนี่ยมันเตรียมถึงฤดูน้ำหลากเท่านั้น แต่หลักฐานฝรั่งเนี่ยยังบอกว่าเมื่อถึงฤดูน้ำหลากแล้วเนี่ยนะ คนที่ คล้ายๆอดอยาก เนี่ยจนถึงสิ้นชีวิตหรืออะไรเนี่ยเป็นพวก ยาจกแสดงว่าเราเก็บเสบียงไว้เนี่ยพอสมควร แต่พอจากฤดูน้ำหลากไปเนี่ยนะ คราวนี้ มันไม่พอเลี้ยงคนละ เพราะนั้นเราจะอ่านพงศาวดารเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องของ การปล้นสะดม อย่างมากเลยเนี่ย ตั้งแต่ช่วงน้ำหลากเป็นต้นไป ไปเรื่อยจนกระทั่งการป้องกันเมืองเนี่ยมันอ่อนแอมากจนกระทั่ง ค่ายจีนของสวนพลูเนี่ยแตกเซนโยเซฟนะฮะหรือกรณีพระเจ้าตากเห็นไหม พอน้ำเริ่มลดปั๊บเนี่ยท่านทิ้งค่ายวัดพิชัยเลย จุดตรงวัดพิชัยเนี่ยลงมาจนกระทั่งคุมไปจนกระทั่งหัวลอลงมาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันเรียกวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ เจ้าพญาไทตรงนั้นเนี่ยนะ ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเพราะว่า จาก ตรงคลองหัวลอลงมาคลองคูขือหน้าเนี่ยออกมาผ่านวัดเจ้าพญาไทนะฮะไปสบแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาทาง ฝั่ง ตะวันตกเนี่ยนะฮะตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นคลองขุดซึ่งการขุดขยายแนวเนี่ย ขุดขยายแนวออกไปสัก10 วานะ ในสมัยของ พระมหาธรรมราชา และ มันจึงทำให้แม่น้ำเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนทางเดิน แต่กันนั้นก็ดีเนี่ย จุดนี้เนี่ยคูแคบเมื่อเทียบกับจุดอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเปราะบางที่สุด เขาจึงเอาทหารที่เข้มแข็งที่สุดเนี่ย ไปตั้งรับตรงจุดนี้ไงอาการของการที่เสียศูนย์ของเราเนี่ยมันเกิดหลังฤดูน้ำหลากแต่ประเด็นที่จะต้องพูดในเรื่องนี้เนี่ย ต้องพูดกันให้ชัดๆถ้าไม่พูดให้ชัดเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมารวมว่าโอเคเราแย่งชิงราชสมบัติกันมาตั้งแต่ยุคของ พระเพทราชาแต่ว่า จริงๆเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อยุทธศาสตร์หลักหรือเปล่า น้ำเนี่ยมันท่วมอยู่ประมาณสัก3 หรือ 4 เดือนคือมันสลตะเนี่ยนะ12 เดือนช่วงที่มันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านไง น้ำ เริ่มลดใช่ไหมฮะ แล้ว พระเจ้าตากเนี่ยท่านเป็นนักการทหารที่เก่งมากท่านก็อ่านเกมออกว่า แพ้แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระหว่างที่น้ำเริ่มลดเนี่ย พม่ากระชับพื้นที่ไม่ได้ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าตอนน้ำหลากเนี่ยนะฮะพม่าเนี่ยต้องเอาฐานเนี่ยลงเรือแพ แล้วเอากำลังช้างม้าเนี่ยขึ้นโคกทีนี้พอตอนน้ำลดเนี่ยนะฮะพม่ายังจัดรูปกระบวนทัพใหม่ไม่เสร็จ เพื่อที่จะกระชับวงล้อมไม่เสร็จมันก็เป็นรอยต่อถ้าจะหนีออกจากเมืองเนี่ยซึ่งไม่ใช่มีพระเจ้าตากคนเดียวที่หนีออกเนี่ยนะฮะก็ต้องหนีออกตอนนี้ถ้าเราไม่เข้าใจสภาพการของสงครามเนี่ยเรา จะต้องจินตนาการโอ้พระเจ้าตากตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไปอะไรเงี้ยคือมีส่วนแต่ว่าพม่ามันยังกระชับวงล้อมไม่ได้ คือในกรณีนี้เนี่ยนะฮะ เรา จะ โทษพระเจ้าเอกทัตเนี่ย ด้วยลอจิกง่ายๆที่ว่ากรุงเสื่อมกรุงจึงแตกจะถูกอธิบายว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่เป็นธรรม นะฮะ ลักษณะของคำอธิบายนี้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเนี่ย ต้องไปดูเพลงยาว ของสมเด็จกรมพระราชวังบวร เมื่อครั้งยกไปรบพม่าท่าดินแดงและท่านก็จะพูดถึงเรื่องของ เจ้านายเนี่ยนะฮะ คล้ายๆกับว่า ขาดทศพิธราชธรรมแล้วก็ วางพระองค์ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะจึงอันเนี้ยจึงเป็นเหตุให้บ้านเมืองเนี่ยเสื่อมความคิดที่ว่าบ้านเมืองเนี่ยจะเกิดกาลกลียุค นะฮะอันเป็นผลให้พระศาสนาเสื่อมเนี่ยจะต้องเริ่มนับหนึ่ง ที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ดีก่อน นะฮะอันนี้เนี่ยเห็นได้มาตั้งแต่เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาแล้ว
พระที่นั้นฝูงสัตว์ ทั้งหลาย จะเกิดความอันตรายเป็นแม่น มัน ด้วยพระมหากษัตริย์มิได้ทรง ทศพิธราชทาน จึงเกิดเข็นเป็นมหัศจรรย์16ประการ
เรื่องที่สองเนี่ยนะฮะตัวพระราชพงศาวดารเองและคำให้การเนี่ยจะพูดถึงพระเจ้าเอกทัตเนี่ยในทางลบ ไม่ใช่เป็นในทางลบของการป้องกันเมือง นะแต่เป็นทางลบในเชิงของการเป็นกษัตริย์ผู้ที่ไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์เสร็จแล้วเนี่ยมันมาถูกตอกย้ำด้วยคำให้การกรมหลวงนรินทรเทวี นะที่พูดถึงว่าการยิงปืนใหญ่ เนี่ย จะคล้ายๆต้องขออนุญาตก่อนจะไปยิง ไม่อย่างนั้นเนี่ยยิงแล้วก็จะทำให้สนมชะแม่มีตื่นตกใจอะไรทำนองนี้ ซึ่งเป็นการให้ข้อมูลที่สวนทางกับพงศาวดารพม่าอย่างมาก พงศาวดารพม่าเนี่ยระบุ ชัดเจนมากเลยนะฮะว่า ทางฝ่ายพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยก็จะมามีการคล้ายๆกับประชุมขุนนางผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการรับศึกอะไรต่ออะไร แสดงว่า เรา ค่อนข้างเข้มแข็งพอสมควร ซึ่งความตรงนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับพวกคำให้การชาวกรุงเก่าคำให้การขุนหลวงหาวัด ซึ่งในนั้นเนี่ยจะไม่มีความตอนไหนที่ตำหนิ พระเจ้าเอกทัตเลย นะฮะและพูดถึงการเตรียมการรับศึกของพระเจ้าเอกทัตเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มแข็งมาก เพราะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันมีทั้ง กระบวนการการอธิบาย ที่เป็นจารีตของการอธิบายว่าด้วยบ้านเมืองเสื่อมสลายเสร็จแล้วก็มาถูกให้อธิบายอีกทีในเชิงของเหตุการณ์ ผู้ร่วมเหตุการณ์อย่างเช่นว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรนะฮะหรือแม้กระทั่ง คำให้การกรมหลวงนรินทร์ แล้วก็มาประกอบกันแต่ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยเมืองที่สามารถป้องกันเมืองได้จนถึงฤดูน้ำหลากซึ่งไม่เคยมีปรากฏมาเลยในประวัติศาสตร์อยุธยา ก็ต้องบอกว่า อันเนี้ยเราเตรียมการป้องกันได้อย่างเข้มแข็งเต็มที่ สภาพการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มันอาจจะเกิดการปล้นสะดมอะไรเงี้ยนะฮะและใน หลักฐานของทางอยุธยา เนี่ยมันไม่ได้พูดละเอียด ว่าการ ไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรซึ่งการปล้นสะดมเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องหลักที่มันจะต้องเกิดขึ้น ทำไมมันถึงเกิดการปล้นสะดมเพราะว่าพม่าเนี่ยนะ มันล้อมกรุงอยู่นานมาก มันไม่เคยล้อมกรุงอยู่นานขนาดนี้เลยแล้วพม่าเนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่สุดที่จะต้องทำลายกรุงให้ย่อยยับอีกอย่างหนึ่งที่พม่าต้องทำลายกรุงให้ย่อยยับเนี่ยนะฮะเพราะมันเป็นช่วงที่พม่าเนี่ยกำลังติดศึกกับจีน การที่พม่าติดศึกกับจีนเนี่ย ทำให้พม่าเนี่ยไม่สามารถจะเก็บกรุงศรีอยุธยาไว้ได้แล้วเก็บกวาดทรัพย์สินกวาดต้อนผู้คนกลับไปในช่วงระยะเวลาอันสั้น เพราะจะอยู่นานไม่ได้เนื่องจากว่า ทางอังวะเนี่ย เร่งให้พม่าเนี่ยถอนทัพ ตั้งแต่ก่อนฤดูน้ำหลากแล้วถ้าเราอ่านพงศาวดารเนี่ยเราจะจับอาการได้ว่า คนที่ค่อนข้างจะเป็น นายทัพที่เป็น decision maker นะ commander เป็น commander in chief นะฮะ น่าจะเป็นมหานรธา และมหานรธาเนี่ยบอกว่าถ้าเราถอยทัพนะ มันจะทำให้ กองทัพที่ล้อมอยู่แล้วเนี่ยต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ พอพม่า เข้าเมืองได้เนี่ยพม่าไม่สามารถ ที่จะประคับประคองหรือเก็บรักษาเมืองเอาไว้ได้ สิ่งที่พม่าต้องการอย่างเดียวเลยคือต้องการรวบรวมทรัพย์ให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้น พม่าเนี่ยนะฮะจะบุกเข้าไปในพระบรมมหาราชวังหรืออะไรก็ดีเนี่ยจริงๆคือเอาทรัพย์และถ้าจับผู้คนได้รายได้เนี่ยพม่าเอามาทรมานเพื่อให้บอกที่ซ่อนทรัพย์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งพวกพระสงฆ์พวกอะไรที่ถูกเอามาทรมานก็เรื่องนี้รวมทั้งพระใน ที่เป็น บาทหลวงในคริสตศาสนาก็โดนด้วยเช่นกันเพราะว่าศูนย์รวมความมั่งคั่งเนี่ยมันอยู่ที่วัดหมดไม่ว่าจะเป็นวัดพุทธวัดคริสต์อะไรเนี่ยนะฮะ พวกเรือนพวกคหบดีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะจะถูก กวาดเอาขณะนั้นเนี่ยสมบัติยังมีเหลืออีกเป็นมหาศาลเพราะนั้นในสมัยพระเจ้ากรุงธนเนี่ยจึงได้ให้สัมปทานการขุดสมบัติ แต่มันมีหลักฐานของมิชชันนารี ซึ่งเป็นพวกแคทอลิก นะฮะหลักฐานนี้เนี่ย ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนเลยเขียนเป็นภาษาละติน นะฮะและหลักฐานนี้ต่อมาภายหลังเนี่ยถูกแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ ถูกแปลออกเป็นภาษาไทย นะแต่ว่า ทาง คณะบาทหลวง นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในความดูแลของกลุ่มอัสสัมชัญเนี่ยเขาเก็บหลักฐานนี้ไว้ เพราะว่ามันมีข้อความที่ผู้ที่บันทึกเนี่ย ก็จะรู้สึกสมน้ำหน้า กับความย่อยยับของอยุธยาเพราะมองว่าเรื่องนี้เป็นการลงโทษของพระเจ้า ที่ลงโทษต่อพวกนอกรีต เรื่องของไฟไหม้เนี่ย บาทหลวงอันนี้บอกว่ามันเกิดจลาจลสงครามเนี่ย ที่ลอบเข้าไป ที่พม่าส่งและลอบเข้าไปได้เพราะการป้องกันเนี่ยมันอ่อนแอลงมากมันเข้าไปวางเพลิง มันเข้าไปวางเพลิงเพราะการวางเพลิงเนี่ยมันจะส่งผลต่อการให้เสบียงหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย นะฮะ ยุทธสัมภาระอะไรเนี่ยมันถูกทำลายไปด้วยแต่มันไม่หลายครั้งนะ เพราะตอนที่พม่าบุกเข้าไปเนี่ยพม่า จะส่งกองเข้าไปวางเพลิงก่อนนะฮะแล้วค่อยเอากำลังเนี่ยตามไปเพราะว่า กำลังที่มันเข้าเมืองไปได้แล้วเนี่ยมัน ไม่แน่ใจ ว่าถ้าสมมติบุกทะลวงเข้าไปเนี่ยจะมีความปลอดภัยแค่ไหนก็เผา ลุยไปก่อน แล้วก็เอากำลังตามอันนั้นอีกเป็นตอนที่เข้าเมืองได้แล้วการเผาทำลายอย่างนี้เนี่ยเป็นการกระทำเพื่อไม่ให้เราฟื้นกลับขึ้นมาอีก ปรากฏการณ์อันนี้เนี่ย จะคิดว่านี่ค่อนข้างจะเป็นยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงของกษัตริย์ของราชวงศ์คงบอง พม่าเนี่ยคงกำลังบางส่วนไว้ เพื่อจะเก็บรวบรวมทรัพย์สมบัติกวาดต้อนเชลยที่เหลือ กำลังบางส่วนเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ย นายทัพที่คุมเนี่ยเป็นมอญกองกำลังที่เหลืออยู่เนี่ยไม่เป็นกองกำลังหลักนั่นคือกองกำลังของสุกี้พระนายกองซึ่งเป็นกองกำลังที่พระเจ้าตากเนี่ยกลับมากวาด กองทัพเนี่ยไม่ได้ถอยกลับในทางเดียว เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเสบียงและการถอยกลับไปหลายทางเนี่ยเพื่อที่จะผ่อนเสบียงได้เข้าใจว่า พม่าไม่น่าอยู่เกิน2 อาทิตย์นะฮะนี่ จะว่าพม่าทำลายกรุงศรีอยุธยาซะทั้งหมดก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าพวกตัวอาคารต่างๆกำแพงเมืองอะไรต่ออะไรเนี่ยพม่าไม่ได้ทำลายสิ่งเหล่านี้ด้วยการรื้ออิฐหรือกำแพงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นในช่วงสร้างกรุงธนกับกรุงเทพ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเผาอิฐไม่ทัน ก็ต้องมาเอาอิฐจากกรุงเก่าเนี่ยไปสร้างเมืองใหม่ สิ่งที่พม่าทำลาย เป็นสำคัญเนี่ยคืออาวุธ ปืนใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยพม่าจะระเบิดทำลายจะเอาทิ้งน้ำอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันเนี้ยมีระบุอยู่ในพงศาวดารพม่า